สวัสดีจ้า นวดหน้าแล้ว ก็มา ใส่เซรั่มหน้าตา พอกหน้าทิ้งไว้นะคะ ก่อนจะแต่งหน้า ก่อนจะทาครีมกันแดดด้วยค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ หนึ่งหยด หนึ่ง อย่างละหยดนะคะ ก่อนจะนวดหน้านะคะก่อนจะแต่งหน้านะ ลูบให้ทั่วหน้า นวดอย่างที่เรานวดสบู่นะคะ คอไม่มีนวดคอด้วย ลูบให้มันซึมเข้าหน้าเลยค่ะเด้อ อย่าเพิ่งทาครีมกันแดดเลยค่ะ ลูกค้าบางท่านนะคะเด้อ ทาใหม่จะบอกว่าเหนียว แต่ให้ลูบให้มันทั่วหน้าค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันจะซึมซาบเข้าผิว มันจะไม่เหนียวนะคะ เหนียวแต่แท้ที่แรก กดเลยค่ะเด้อยามเรา ลูบหน้านะคะ กดด้วยค่ะ ใช้น้ำหนักมือนะคะ ลดรอยตีนกานะคะ แล้วก็ ลดถุงใต้ตา รอยตีนกาตะถุงใต้ตาแล้วก็หางคิ้วนะคะ หางตานะคะ แล้วก็ ลดถุงตาบน พวกตาปกนะคะ แล้วก็ตามีชั้นเดียว ทำให้มีสองชั้นนะคะเฮ็ดซุมื้อ ทำก็จังรูซี่นวดหน้านั่นล่ะค่ะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมรู้สึกว่ามันเข้าหน้าดีแล้วเนาะ ก็ใช้ครีมกันแดดเลยค่ะ เอาครีมกันแดดยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ ให้ใช้ เป็นยี่ห้อขาเปิด แต่ใช้ครีมกันแดด50บวกๆนะคะ แดดมันแรง เป็นยังไงกันฮะ มันเบิดบ่ โอ้ยมันเบิดยังไงนี่ บู๊ย เปิดกระผิด เปิดผิด เปิดผิด มือไม่ว่าง ทำนี้เอา มือคาขาก็คาผูกโทรศัพท์ แดดให้แรงเนาะค่ะเนาะ ต้องเอาแบบกันน้ำเลยนะคะ เหงื่อออกเนี่ยจะบ่ได้ ก็แดดจะบ่ได้ออกเบิดค่ะ นี่แหละค่ะสีของวางโทรศัพท์ก่อน ขอทาแป้งก่อน จะ ของเยอะไปไหนนะคะ พอดีว่า ห้องเก็บของคุณยายนะคะ แม่นจริง แม่ อยากไปยุ่งตกลงไปพุ่น ที่ไหนล่ะทีนี้ แจ่ม แสงเมียง แจ่มไหม วันนี้สวยข้างในบ้าน แต่ว่านอกบ้านสวยไม่ได้ค่ะ โรคเยอะ ลิปมาสีเดียว ก็ทาแค่สีเดียว เนี่ยแจ่มไหม ทาแป้งเข้าหน้าดีดี หน้าไม่ลอยค่ะขนาดแค่แป้งฝุ่นนะ นี่แหละค่ะ โรซี่ถึงมาชอบใช้ แบรนด์นาตา เซรั่มแบรนด์นาตานะคะ แล้วก็สบู่นะคะ แบรนด์นาตาค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะ อยากมีสุขภาพ ใบหน้าสวย ทาแป้งเข้าหน้าหน้าไม่ลอยนะคะ สบู่นาตาแล้วก็เซรั่มนาตานะคะ มีส่วนผสมคล้ายๆกัน ทำงานก็คล้ายๆกันค่ะ แตกต่างกันก็คือ เซรั่ม จะช่วยดูแลผิวหน้า ด้านใน เพราะว่าจะซึมซาบไปข้างในใช่ไหมคะ แล้วสบู่ จะช่วยทำความสะอาดผิวด้านนอก ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกนะคะ และดูแล เซลล์ผิวใหม่นะคะ และ ช่วยรักษาแผลเป็นที่เกิดจากสิวแม้แต่แผลเป็นที่เกิดจากไม้ขีดข่วนหน้าคุณ หรือว่าตามผิวหนังคุณก็ช่วยได้ค่ะ ทำให้หน้านุ่ม หน้าเด้ง หน้าใส หน้าเนียนนะคะ ใช้ไปเรื่อยๆ ฝ้า กระคุณลดค่ะ อย่างหน้าโรซี่นี่บอกว่า เฮ้ย ถึกใจ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนโรซี่ใช้นะคะ จะให้ดูหน้าโรซี่ก่อนใช้นะคะ จะบอกว่ามันทึ่งมาก จะบอกว่ามันทึ่งมากค่ะ ทึ่งสุดๆ นี่ค่ะ หน้าโรซี่ก่อนใช้ เป็นไงคะ นี่ก่อนใช้นะคะ กับปัจจุบัน มันเหลี่ยมตาหน่อย แล้วก็ ฝ้าค่ะ ฝ้าเยอะมากหนา ตุบ แต่นี่ จางค่ะ เป็น อีกด้านหนึ่งนะคะ ฝ้าหนากระเยอะมากค่ะแต่นี่ แล้วก่อนทาแป้งนะคะ แต่ก่อนทาแป้งจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าลอยหน้าคล้ำ นี่ค่ะ นะคะหรือว่าท่านไหนสนใจ แล้วนะคะ เป็นสิวเยอะ แพ้สารเคมีแพ้ฝุ่นละออง ช่วยได้ค่ะ เช่นลูกค้าของโรซี่คนนี้นะคะ ท่านแพ้สารเคมีค่ะนี่ค่ะ นี่คือก่อนใช้ นี่คือก่อนใช้หน้าหมดคิ้วขมวดสิวเต็ม แต่พอหลังใช้ค่ะสิวบางเดี๋ยวจะดูรูปนี้ นี่ค่ะ เป็นสิวตอนแรกก็ ไม่ยิ้มแต่พอใช้หน้าเกลี้ยงเกลาดูสิคะ สิวเขาจางค่ะ นี่เป็น ผู้ใช้จริง กับเซรั่มและนาตาของลูซี่นะคะ ผู้ใช้จริงกับเซรั่มและนาตาของลูซี่ค่ะ ใช้จริง ไม่ใช้สแตน แสดงแทน นะคะเป็นผู้ใช้จริงค่ะ ท่านไหนมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระนะคะ แต่คุณต้องใช้ไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่า ใช้อาทิตย์หนึ่งขาว ไม่ใช่นะคะ แต่ต้องใช้ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่มีสารสเตียรอยด์ค่ะแต่ได้ผลจริงค่ะถ้าคุณใช้มันถ้าคุณเปิดใจใช้ลูซี่บอกเลยค่ะว่าลูซี่เปิดใจใช้เต็มร้อยเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะใช้ สบู่แล้วก็เซรั่มนาตาอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่องสาวรูซี่อีสาน Channel นะคะขอบคุณนะคะขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเจอกันในคลิปหน้าฝากกดติดตามช่องสาวรูซี่อีสาน Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ